กราบเรียนคุณผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Moof ครับ และนี่คือการสรุปเนื้อเรื่อง Dark Souls 3 episode ที่ 12 รองสุดท้ายครับ จากท้องพระโรงนะบริเวณที่ได้พบกับเอมม่าขวามือคือเส้นทางที่จะพาเราเข้าสู่พระราชวังส่วนในของอาณาจักรโลทริก ระหว่างทางการได้พบกับอัศวินโลทริกที่ต่อสู้เคียงข้างนักบวช High Priest อัศวินที่ออกรบในแนวหน้า และมี High Priest ที่คอย support นี่อาจจะเป็นจุดแข็งและเป็นกุญแจที่ไขความลับความแข็งแกร่งของอาณาจักรแห่งนี้ ว่ากันว่าอาณาจักรโลทริกประกอบด้วย 3 เสาหลัก หรือว่า Three Pillar ที่เป็นเสมือนทั้งความเชื่อ สิ่งยึดเหนี่ยวและระบบการปกครองของอาณาจักร อัศวินผู้ปกป้องและกรำศึก นักบวชหญิง Priest ประดุจสนมนางในที่คอยดูแลความเรียบร้อยภายในพระราชวัง และพวกเธอยังร่วมออกศึกโดยเป็นฝ่ายสนับสนุน สุดท้ายคือ Scholar หรือว่านักปราชญ์ที่เป็นประดุจโหรผู้รอบรู้และเป็นที่ปรึกษาให้กับองค์กษัตริย์ อีกทั้งนักปราชญ์นั้นยังสามารถใช้เวทมนต์ได้ด้วย ทว่าครั้งแรกที่เหยียบโลทริกเรากลับพบกับสงครามภายในอาณาจักร รวมทั้งการสิ้นชีวิตของอัศวินโลทริกที่สวมผ้าคลุมสีแดง ผู้ซึ่งเหลือทิ้งไว้เพียงเฉพาะชุดเกราะ คำถามเหล่านี้ยังไม่มีวี่แววของคำตอบจนกระทั่งเราได้พบกับภาพวาดของอัศวินที่มีปีกอยู่เบื้องหลัง อัศวินที่สาบานว่าจะรับใช้เหล่าเทวา พวกเขาเรียกตัวเองว่าวิงไนท์ ชุดเกราะไอเทมต่างๆ และ Miracle Bountiful Light บอกเราถึงหญิงสาวพรหมจรรย์ผู้รับใช้ราชินีโลทริก เธอมีนามว่าเจอทรูดและเรารู้จักเธอในฐานะบุตรสาวแห่งสวงสวรรค์ ผู้เป็นพระธิดาของพระราชินี แต่แท้จริงแล้วเธอเป็นใครกันแน่ ทว่าตอนนี้เรารู้เพียงว่าลัทธิบูชาเทวาถือเป็นสิ่งต้องห้ามในอาณาจักรโลทริก และนี่คงเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดสงครามขึ้นภายในอาณาจักร ระหว่างอัศวินที่จงรักภักดีในกฎเกณฑ์ของสามเสาหลัก กับอัศวินที่แปรพักตร์เข้าสู่ลัทธิแห่งเทวา และด้วยเหตุผลนี้เองที่ทำให้เจอทรูธนั้นถูกจองจำเอาไว้ภายในห้องสมุดแกรนด์อาร์ไคฟ์ นอกจากอัศวินวิงไนแล้วเรายังได้พบกับ Ancient Wyvern ที่เฝ้าทางเข้าสู่ชั้นถัดไปของพระราชวัง แต่ทว่ามังกรตัวหนึ่งกลับดูอ่อนแอลงอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งแท้จริงแล้วมังกรตัวนั้นถูกครอบงำด้วย The Abyss ที่น่าแปลกก็คือเมื่อเราทำลาย The Abyss เนื้อร้ายที่กัดกินมังกรตนนั้นลง ความมืดของ The Abyss ได้กลับโจมตีมังกรที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งให้สิ้นชีวิตลงในทันที หรือเหตุการณ์นี้กำลังจะบอกกับเราว่า แม้แต่ลูกหลานของมังกรโบราณ Ancient Wyvern ที่เราเชื่อตั้งแต่ต้นมาว่ามังกรโบราณคือความลับของการเป็นอมตะ แต่ทว่าพวกมันก็ไม่อาจทานทนต่อ The Abyss ได้เช่นกัน นอกจากนี้เรายังได้พบกับ Outrider Knight อัศวินแห่งอาณาจักรอิริทิลผู้ซึ่งตกอยู่ภายใต้สังกัดของพอนทิฟซาลิแวนณที่นี่อีกด้วย เอาละทางเชื่อมข้างหน้าคือเส้นทางที่จะนำพาเราไปสู่ห้องสมุด The Grand Archive ที่เป็นเหตุให้เกิดเรื่องวุ่นวายทั้งหมด และสิ่งที่ขวางทางเราอยู่คือ Dragon Slayer Armour ผู้ซึ่งถูกควบคุมโดย Pilgrim Butterfly ผีเสื้อแห่งความมืดและมีปีกทั้งสองข้างคล้ายคลึงกับ Pontiff Sulyvahn นั่นเอง สำหรับเทคนิคในการต่อสู้กับ Dragon Slayer Armour นั้นไม่ยากมากครับ เนื่องจาก Armour ไม่ใช่บอสที่โจมตีเร็ว ดังนั้นสายหลบอาจจะชอบเพราะว่าหลบได้ไม่ยากแล้วก็ไม่ต้องกังวลมากครับ แต่ช่วงหลังต้องระวังเพราะว่าเขาจะโจมตีแรงขึ้น และขอบเขตกว้างขึ้นด้วย ที่สำคัญมี Pilgrim Butterfly ที่คอยยิงเวทใส่เราเป็นพักๆด้วยครับ เมื่อเดินทางเข้าสู่ The Grand Archive สถานที่ซึ่งเต็มไปด้วยตำรับตำรามากมาย จึงไม่น่าแปลกใจเลยที่ซีดและโลแกนได้เก็บตัวเงียบในห้องสมุดแห่งนี้ อย่างไรก็ตามผู้ที่ปกป้องและดูแลที่นี่คือเหล่าจอมเวทที่หลงเหลืออยู่ แต่ที่ต่างออกไปก็คือพวกเขาตอนนี้ถูกคำสาปของเทียนไข ร่างกายที่ถูกหล่อหลอมด้วยเทียนช่วยปกป้องพวกเขาจากคำสาปเวทมนต์ที่ถูกเสกเอาไว้ทำร้ายผู้คนที่เข้าใกล้และณที่นี่เองเราจะได้พบกับ Golden Wing Knight ที่ดูเหมือนว่าพวกเขากำลังอารักขาเขตหวงห้ามที่ซึ่งเป็นกรงขังขนาดใหญ่ภายใต้ Grand Archive แห่งนี้ กรงที่มีผู้จองจำเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น และรายรอบตัวเขาเต็มไปด้วยขนนก และสิ่งที่ตกอยู่ข้างๆเขาก็คือ Miracle Divine Pillar of Light เป็นไปได้ไหมว่าศพที่อยู่ตรงหน้า เธอคืออดีตเจอทรูธบุตรสาวแห่งสวงสวรรค์ผู้เป็นพระธิดาของราชินีโลทริก หรือก็คือกวินเวียนั่นเอง คำอธิบายยังบอกอีกว่าเจอทรูธนั้นได้พบกับเทวา ผู้ซึ่งได้สาธยายให้เธอฟังถึงตำนานของบางสิ่ง อย่างไรก็ตามการที่เธอตาบอดและเป็นใบ้ เธอจึงจดบันทึกเรื่องราวทั้งหมดที่ได้ฟังไว้เป็นอักขระที่มนุษย์ธรรมดาทั่วไปนั้นไม่อาจจะเข้าใจได้ และการได้พบกับเทวานั่นเอง จึงเป็นจุดเริ่มต้นของลัทธิที่บูชาเหล่าเทวาภายในอาณาจักรโลทริก ซึ่งเป็นบ่อกเกิดของสงครามกลางเมืองตั้งแต่นั้นมา ถัดไปจาก Grand Archive คือทางเดินขนาดใหญ่ และเป็นเส้นทางเส้นสุดท้ายที่จะพาเราไปสู่หอคอย ที่ซึ่งเป็นที่พำนักขององค์ชายโอซิลอตที่ตอนนี้พระองค์คือกษัตริย์โลทริกองค์ปัจจุบันนั่นเอง แต่สิ่งที่น่าแปลกก็คือองค์ชายผู้เป็นทายาทของโอซิรอสนั้นกลับเป็นฝาแฝด องค์ชายโลเรียนผู้เป็นพี่ และโอซิลอตผู้เป็นน้อง แต่อย่างไรก็ตามเราก็จะต้องต่อสู้กับองค์ชายทั้งสองผู้เป็น Lord of Cinder คนสุดท้ายอยู่ดี สำหรับเทคนิคในการสู้กับองค์ชายโลทริกทั้งสองจะมี 2 ช่วงเช่นเคยครับ ช่วงแรกจะเป็นการสู้กับโลเรียนผู้พี่ ซึ่งโลเรียน 90% ของการโจมตีของเขาจะฟันแค่ 2 ครั้งครับ ให้หลบให้ได้แล้วโจมตีสวน และในช่วงที่ 2 โอซิลอตผู้น้องจะมาสู้ด้วย ผมแนะนำว่าช่วงที่เขาปล่อยเวทนะครับ พยายามอย่าโจมตีครับ ให้หลบอย่างเดียว เพราะโอกาสตายช่วงนี้จะสูงมาก และวิธีไม่ให้เขาใช้เวทก็คืออย่าอยู่ห่างเกินไป พยายามอยู่ใกล้ๆโลเรียนจะเป็นคนโจมตีซึ่งจะหลบได้ง่ายกว่าครับ
Oh dear. Another dogged contender. Welcome, unkindled one, purloiner of cinders. Mind you, the mantle of Lord interests me none. The fire-linking curse, the legacy of lords, let it all fade into nothing. You've done quite enough. Now have your rest.
Oh, dear brother, I'm on my way. My brother, unyielding sword of Lothric's prince. Rise if you would, for that is our curse.
Oh, dear brother.
Mark my words, Ashen One. You remain among the accursed.
เอาละเรื่องราวต่อจากนี้ไปจะเป็นทฤษฎีที่ยังไม่มีข้อพิสูจน์ใดๆเกี่ยวกับความลี้ลับแห่งสายเลือดต้องคำสาป Lothric Blood Line ครับ ความลุ่มหลงและขาดสติของโอเซรอสผู้เป็นพระบิดาและกษัตริย์โลทริกคนก่อนทำให้เกิดการทดลองเพื่อที่จะหาทางให้กำเนิดบุตรแห่งมังกร ตามที่ผมได้อธิบายไปใน episode ที่ 10 และกวินเวียคือตัวแปรสำคัญ ที่แน่ๆจากหลักฐานทั้งหมดที่มีไม่ว่าจะเป็น Divine Blessing ของทั้งภาค 1 และ 3 รวมถึงการเรียกบุตรธิดาของกวินเวียว่า Heavenly Children ซึ่งดันไปตรงกับเจอทรูธ Heavenly Daughter หรือบุตรสาวแห่งสวงสวรรค์ ผู้ซึ่งเป็นพระธิดาของราชินีโลทริก ผมจึงขออนุญาตสรุปตามหลักฐานที่มีทั้งหมดว่ากุนเวียได้กลายมาเป็นชายาผู้เป็นราชินีแห่งราชวงศ์โลทริกอย่างแน่นอนครับ คำถามถัดมาคือการทดลองสำเร็จหรือไม่ คำตอบคือมันไม่มีหลักฐานที่ชัดเจน ซึ่งมันมีโอกาสที่จะล้มเหลวมากกว่า ถ้าวัดจากความเสียสติของโอซิรอส แต่แน่นอนมันได้ให้กำเนิดองค์ชายคนเล็กผู้มีนามว่าโอซิลอต และตั้งแต่นั้นมากวินเวียก็ได้หายตัวไปอย่างเงียบๆ โดยเรื่องราวไม่ได้กล่าวถึงองค์ชายโลเรียนผู้พี่ ที่สำคัญทั้งสองพระองค์ใช้ soul ดวงเดียวกันด้วย ทว่าองค์ชายโอซิลอตนั้นเกิดมาพร้อมกับการเจ็บป่วยและพิกลพิการ ซึ่งโอซิลอตไม่ได้ดูมีพลังอำนาจเช่นบุตรแห่งมังกรในแบบที่ควรจะเป็น ส่วนโลเรียนนั้นผมเชื่อว่าพระองค์น่าจะมีความปกติทางด้านร่างกายทุกอย่าง และพระองค์ยังได้จุดเด่นทางด้านรูปร่างและพลังกายที่คล้ายเหล่ายักษ์แห่งอโนลันโด แบบเดียวกับพระมารดาของพระองค์อีกด้วย อีกทั้งครั้งหนึ่งพระองค์ได้เป็นอัศวินที่ได้สังหารเจ้าชายปีศาจ และครั้งนั้นเองที่ดาบของพระองค์ได้ถูกไฟเผาเป็นจุน เจ้าชายปีศาจที่เอาชนะได้แต่กลับทำให้ดาบถูกไฟเผาเป็นจุน หรือนี่กำลังจะบอกว่าคนที่โลเรียนสังหารคือเทพเจ้าแฟลน ผู้เป็นเทพเจ้าแห่งไฟหรือเปล่า เพราะถ้าเป็นจริงกุนเวียอาจไม่ได้เต็มใจเดินทางมาที่นี่ พระองค์อาจถูกลักพาตัวมาและถูกบังคับให้เป็นผู้ให้กำเนิดองค์ชายทั้งสอง แต่หลายปีผ่านไปเทพเจ้าแฟลนผู้เป็นพระสวามีได้ตามมาพบในที่สุด แต่องค์ชายผู้เติบใหญ่ได้รับหน้าที่ให้สังหารราชศัตรูผู้ที่บุกรุกอาณาจักรของพระองค์ ซึ่งไม่ว่า Demon Prince คนนั้นจะเป็นใครก็ตาม ภายในอาณาจักรได้เกิดลัทธิบูชาเทวาขึ้นมา โดยมีเจอทรูธผู้เป็นพระธิดาของกวินเวียเป็นผู้ให้กำเนิดลัทธิ แต่ใครคือบิดาของเจอทรูธนั้นต้องบอกว่าไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนครับ แต่เธอมีความคล้ายคลึงกับโอซิลอตเหลือเกินในแง่ของความพิการ เพราะเธอนั้นตาบอดและเป็นใบ้ ส่วนโอซิลอตนั้นแขนขาอ่อนแรงไร้กำลังแม้จะยืน อีกทั้งโอซิลอตและโลเรียนมีพลังในการวาร์ปหายตัวไปมา ซึ่งมีความคล้ายคลึงกับ miracle ของลัทธิบูชาเทวาของเจอทรูธเช่นกัน หรือพลังทั้งหมดจะเป็นพลังที่สืบทอดมาจากกวินเวีย ที่สำคัญเทวาที่มาปรากฏต่อหน้าเจอทรูธผู้ตาบอดและเป็นใบ้คนนั้นเป็นใครกันแน่ ยังมีทฤษฎีที่บอกอีกว่า angel คนนั้นคือพอนทิฟซาลิแวนก็เป็นได้ครับ เพราะเขามีปีกคล้ายเทวา และมีความต้องการที่จะยึดครองอาณาจักรโลทริก จึงใช้เจอทรูธเป็นเครื่องมือในการเผยแพร่ลัทธิต้องห้าม จนในที่สุดมันทำให้เกิดสงครามภายในอาณาจักร ซึ่งทฤษฎีนี้ต้องบอกว่าเป็นไปได้สูงมากจากการที่เราได้พบ Outrider Knight ตลอดการเดินทางภายในพระราชวัง อย่างไรก็ตามผมเชื่อว่าเจอทรูธเสียชีวิตลงแล้วภายในกรงขังที่อยู่ใน Grand Archive นั่นเอง แต่มันคงไม่มีผลอะไรอีกต่อไปแล้ว เพราะเจตจำนงของลัทธิได้ฝังรากลงไปในอาณาจักรแห่งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ในอีกทฤษฎีหนึ่งการหายตัวไปของกุนเวียก็มีโอกาสที่เธอจะกลับมาอีกครั้ง โดยปลอมเป็นเทวาหลอกลูกสาวของเธอผู้มืดบอด เพื่อหวังบ่อนทำลายอาณาจักรแห่งนี้ เพื่อเป็นการแก้แค้นให้กับพระสวามีของเธอก็มีโอกาสเป็นไปได้เช่นกัน แต่จะมโนเรื่องนี้ไปยังไงก็คงไม่มีคำตอบสุดท้ายอยู่ดีครับ เอาล่ะไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามอาณาจักรโลทริกนั้นกำลังล่มสลายไปพร้อมกับองค์ชายโอซิลอตที่ถูกวางตัวเอาไว้ให้เป็น Lord of Cinder เพื่อต่ออายุยุคแห่งไฟ แต่ทว่าพวกเขาพี่น้องกลับรู้ความจริงของวงจรอุบาทที่ไม่มีที่สิ้นสุดนี้ พวกเขาได้เลือกที่จะยอมให้ไฟค่อยๆดับไปในที่สุด โดยการเดินหนีออกมาแล้วเฝ้าดูความมืดที่ค่อยๆกลืนกินโลกใบนี้ไปอย่างช้าๆอีกทั้งทั้งสองยังพูดถึงคำสาปของโอซิลอตที่โลเรียนนั้นอ้าแขนรับคำสาปนี้ไปพร้อมกับน้องชาย นั่นทำให้พระองค์มีสภาพพิการเหมือนกับน้องชายไปในที่สุดด้วย หรือการน้อมรับคำสาปมันทำให้ทั้งสองมี soul ร่วมกัน นั่นจะเห็นได้ว่าแม้เราจะสังหารโลเรียนแต่ถ้าโอซิลอตยังอยู่ พระองค์ก็ยังปลุกพี่ชายขึ้นมาสู้ได้ตลอด คำสาปของทั้งสองพระองค์นั้นไม่ถูกเปิดเผย รู้เพียงว่าคำสาปที่ยิ่งใหญ่กว่าคือการต้องวนเวียนในวัฏจักรของการลิงก์ตัวเองเข้ากับกองไฟไปเรื่อยๆนั่นเอง เอาล่ะนี่คือ episode ที่มีเนื้อหาซับซ้อนที่สุดของ Dark Souls 3 แต่ถ้าว่าความซับซ้อนมันอาจจะมาจากหลักฐานที่มีไม่มากพอด้วยเช่นกัน และคุณผู้ชมล่ะครับคิดยังไงกับอาณาจักรโลทริกแห่งนี้ อาณาจักรที่ทำผมปวดหัวที่สุดจริงๆครับ เอาล่ะยังไงก็ตามผมยังติดประเด็นในเรื่องของแดนเซอร์นะครับว่าเป็นใคร บางความเชื่อบอกว่าแดนเซอร์ก็คือเจอทรูธเพราะเธอไม่ส่งเสียงและดูเหมือนจะตาบอดด้วย แต่ที่แน่ๆคือแดนเซอร์เป็นหนึ่งในลูกสาวของกวินเวียแน่นอนครับ แต่อย่างที่บอกไปนะครับว่าคำอธิบายใช้คำว่า Heavenly Children ซึ่งเป็นพหูพจน์ครับ และมันคงหมายถึงกวินเวียและแฟลนน่าจะมีลูกด้วยกันหลายคน เอาล่ะ episode หน้าจะเป็นบทสรุปเรื่องราวของ Dark Souls 3 ในแบบที่ผมเล่น ก็ขอให้คุณผู้ชมติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับ episode นี้ก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ สวัสดีครับ